วิสาหกิจชุมชนพอเพียงแบ่งปัน ตำบลกะทู้ อำเภอกะทู้ จังหวัดภูเก็ต บนพื้นที่ 4 ไร่ ซึ่งเป็นที่ทำการกลุ่มวิสาหกิจชุมชนพอเพียงแบ่งปัน ได้มีการปลูกผักสลัด รสชาติกรอบอร่อยปลอดสารพิษ ซึ่งเป็นที่ต้องการของตลาด หนึ่งในผลผลิตทางการเกษตรที่หลากหลายชนิดของนายมานพทองแช่ม เกษตรกรต้นแบบ ประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชนพอเพียงแบ่งปัน ตำบลกะทู้ อำเภอกะทู้ จังหวัดภูเก็ต มีกิจกรรมเด่นได้แก่การปลูกพืชแบบผสมผสาน มีฐานเรียนรู้ที่หลากหลายได้แก่ ฐานเรียนรู้การผลิตพืชปลอดภัย ฐานเรียนรู้การเลี้ยงไส้เดือนดิน ฐานเรียนรู้การเสริมรากทุเรียน ฐานเรียนรู้การเผาถ่าน นอกจากนี้ยังได้จัดสรรพื้นที่อย่างลงตัว มีการแบ่งพื้นที่ออกเป็นสัดส่วนเพื่อปลูกพืชแบบผสมผสาน ทั้งการผลิตพืชผักปลอดภัย การปลูกไม้ผล จนผลผลิตมีคุณภาพ ปลอดสารพิษ ออกจำหน่ายสู่ตลาดทั้งปี สร้างความมั่นคงทางอาหาร สร้างรายได้ให้กับครอบครัว ให้ชาวบ้านในชุมชนเข้ามามีส่วนร่วม และเรียนรู้การทำการเกษตร ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง ภายใต้แนวคิด ผลิตสินค้าปลอดภัย ใส่ใจสุขภาพ บริโภคเอง แบ่งปันผู้อื่น เหลือแล้วจำหน่าย
เริ่มต้นของการทำเกษตรเพื่อสุขภาพครอบครัวและตัวเอง เริ่มปลูกผักเอาไว้กินเอง กินเองในครอบครัวปลูกมากเรื่อยมากเรื่อยแบ่งปันให้พี่น้องเพื่อนที่รู้จักสุขภาพได้มากินผักที่นี่ เหลือจากแจกเรียบร้อย แบ่งปันให้เรียบร้อยมาเรื่องการตลาด การตลาดมาจากไหน การตลาดมาจากอยู่ในของชุมชนในบางทองนี่เอง ปากต่อปากก็ได้มาซื้อผักที่นี่ ปลูกปลอดสาร ทุกคนกินแล้วรู้สึกว่าดีสุขภาพดี
บนพื้นที่ 4 ไร่ของนายมานพทองแช่ม ได้มีการปลูกพืชที่หลากหลายชนิดไว้ร่วมกัน ให้ผลผลิตได้ทั้งปี ทั้งทุเรียน มังคุด ผักสลัด ผักสวนครัวต่างๆ นอกจากจะสร้างความมั่นคงทางอาหารแล้ว ยังสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรทั้งรายวัน รายสัปดาห์ และรายเดือน ตลอดทั้งปี กลุ่มวิสาหกิจชุมชนพอเพียงแบ่งปัน ซึ่งมีนายมานพทองแช่มเป็นเกษตรกรต้นแบบ หนึ่งในสพกเครือข่าย ที่มีความโดดเด่นในการดำเนินงาน ภายใต้โครงการศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร มีองค์ประกอบการเป็นสพก อย่างครบถ้วนและมีการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ที่อาศัยหลักการทำเกษตรผสมผสาน มีการบริหารจัดการรวมทั้งการให้บริการทางการเกษตร โดยมีสำนักงานเกษตรอำเภอกะทู้ สำนักงานเกษตรจังหวัดภูเก็ต เข้ามาถ่ายทอดความรู้ ติดตาม เยี่ยมเยียน สนับสนุนปัจจัยการผลิต เป็นพี่เลี้ยงที่ปรึกษา
จากการติดตามเยี่ยมเยียนแปลงของพี่มานพทองแช่มนะคะเกษตรกรต้นแบบจะเห็นความการพัฒนาการในเรื่องของการนำองค์ความรู้ที่น้องๆสำนักงานเกษตรอำเภอเกษตรจังหวัดเข้ามาอบรมให้ความรู้พี่มานพได้นำองค์ความรู้มาจัดการแปลงนะคะเป็นที่ ประสบความสำเร็จ นอกจากนี้นะคะพี่มานพยังเป็นเกษตรกรต้นแบบ ในเรื่องของให้เกษตรกรได้มาเรียนรู้เอาองค์ความรู้ไปใช้ในแปลงของตนเองอย่างเป็นที่รู้จักในจังหวัดภูเก็ตค่ะ
กิจกรรมหลากหลายที่เราสัมผัสได้ในพื้นที่จำกัด ของคุณมานพทองแช่ม เกษตรกรต้นแบบทั้งการผลิตพืชผักปลอดภัย การเลี้ยงไส้เดือนดิน การทำสวนยางพารา การปลูกไม้ผลแบบผสมผสาน การเลี้ยงปลา การขยายพันธุ์ผักเหมียง ทำให้สถานที่แห่งนี้กลายเป็นศูนย์กลาง ในการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตพืชผักปลอดภัย โดยใช้สารชีวพันธุ์ในการควบคุมศัตรูพืช การผลิตพืชโดยไม่ใช้ปุ๋ยเคมีแต่ใช้มูลไส้เดือนดินและมูลวัวทดแทน การขยายพันธุ์ผักเหมียงที่มีเกษตรกร และผู้ที่สนใจเข้ามาศึกษาและมาเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง การบริหารจัดการและการตลาดแก่เกษตรกร ในด้านการผลิตพืชภายใต้มาตรฐานระบบการปฏิบัติทางการเกษตรที่ดี หรือ GAP ซึ่งถือได้ว่าคุณมานพทองแช่ม เป็นเกษตรกรต้นแบบท่านหนึ่งที่มีการเรียนรู้และต่อยอดเพื่อพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง และสามารถนำความรู้ไปถ่ายทอดให้เพื่อนสมาชิก กลุ่มบุคคลที่สนใจ ให้มีการต่อยอดความรู้อย่างยั่งยืนต่อไป